ทีมพัฒนา confirm มีฉากดวลมีดระหว่าง Leon กับ krauser แล้วมีตัวละคร Regenerator แล้วมีเนื้อเรื่องของ เอด้า ด้วยครับ สวัสดีครับ อยู่กับ Awesome ที วี เช่นเคย แล้ววันนี้เราก็จะมาพูดคุยสรุปข้อมูลที่มีการสัมภาษณ์กับทาง Capcom นะครับ โดยทาง Game Informer ได้ออกบทสัมภาษณ์ Resident Evil ภาคที่ สี่ Remake ผู้ให้สัมภาษณ์ก็คือคุณโยชิอากิราบายาชินะครับ โปรดิวเซอร์ของ Resident Evil ภาคที่ สี่ Remake ครับ เนื้อเรื่องของ Resident Evil ภาคที่ สี่ Remake ก็จะเป็นการอิงเอาจากเหตุการณ์ในเรื่องของภาคที่ สอง Remake มาทำต่อเนื่องกันเลย มีศัตรูที่ไล่ตามแบบ มิสเตอร์ X แล้วก็มีแบบ Lady Dimitrescu ด้วย แต่ว่าศัตรูในภาคของ Remake นี้ไม่ใช่แค่ตามล่า Leon แค่ตัวเดียวนะครับ แต่ว่าศัตรูจะมีการไล่ล่ามากกว่า หนึ่ง ตัวด้วย แล้วก็จะตาม Leon ไปอยู่ทุกๆที่เลยในช่วงเวลาในช่วงที่เราเล่นเนื้อเรื่องไปช่วงหนึ่งนะฮะ นอกจากนี้ในหมู่บ้านของภาค สี่ Remake จะมีความใหญ่กว่าในตัวเวอร์ชันต้นฉบับนะครับ ที่ทำให้ผู้เล่นนั้นสามารถสำรวจพื้นที่ต่างๆได้ และที่สำคัญก็คือว่ามันจะมีความกึ่งคล้ายๆกับ Open World อยู่เหมือนกัน แต่ว่าตัวเกมจะมีการเชื่อมแผนที่ให้มันครบจบในพื้นที่เดียวกันนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีการเลือกอาวุธที่อยู่นอกเมนูด้วยครับ นั่นก็คือการอธิบายถึง shortcut ของตัวไอเทมนะครับ ที่เราสามารถกดปุ่ม D-pad นะครับ แล้วก็เปลี่ยนปืนแบบอัตโนมัติได้ทันทีเลย อยากจะเปลี่ยนเป็นปืนรูปแบบไหนก็สามารถตั้งค่าได้นะครับ ยืนยันแล้วไม่มี Quick Time Event นะครับ ในระหว่าง cutscene นั้นตัวเกมจะดำเนินต่อไปเลย แล้วก็ไม่มีอะไรมาขวางกั้นกดปุ่มต่างๆแล้วนะครับ นอกจากนี้ตัวเกมยังมีอธิบายว่าไอ้เจ้าตัวงูที่อยู่ในกล่องตามฉากต่างๆยังคงมีอยู่นะครับ โดยเมื่อ Leon สังหารงูไปแล้วนะครับ จะไม่ได้ไข่งูแล้วนะครับ แต่ว่าจะได้เป็นเนื้องูแทนนะครับ จะมีการเปลี่ยนจากต้นฉบับไป ซึ่งในตัวต้นฉบับทางทีมพัฒนาก็บอกว่าจริงๆมันก็คือ Leon ได้ไข่งูนี่แหละครับ ในตอนที่ฆ่าเจ้าตัวงูทิ้งไปนั่นเองนะฮะ แน่นอนว่างูยังอยู่ในกล่องอยู่นะครับ แน่นอนว่าทางทีมงานก็ยังคงสงสัยว่าทำไมงูถึงอยู่ในกล่องนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าเป็นฝีมือของชาวบ้านนะครับ ต่อมานะครับ Leon ยังคงมีการใช้ท่าคอมโบลูกเตะอยู่เหมือนเดิมนะครับ เมื่อโจมตีศัตรูให้ล้มลงนะครับ Leon สามารถที่จะเตะศัตรูได้ด้วยนะฮะ แล้วก็ยังมีเจ้าพวกรังนก แล้วก็มีจุดต่างๆที่เป็นความลับนะครับ ที่เราสามารถยิงได้นะครับ แล้วก็จะได้ของมีค่าแล้วก็ไอเทมต่างๆเพิ่มเติมด้วยนะครับ ทางทีมงานอธิบายว่าไม่มีตัวละครอย่างฮุกแมนนะครับ ฮุกแมนคือตัวละครที่เคยออกมาใน demo ของเกม Resident Evil ภาคที่ สี่ ครับ ซึ่งเป็นชายที่จะเหมือนกับภาพหลอนนะครับ แล้วก็จะถือเหมือนกับเคียวบางอย่างที่จะไล่ล่า Leon นะครับ ในเกม Resident Evil ภาค สามจุดห้า ครับ ซึ่งจริงๆแล้วเป็นแค่ตัวเวอร์ชัน demo เท่านั้นที่จริงๆมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการเล่นเป็นเวอร์ชันภาคสี่ต้นฉบับที่เราได้เห็นกันว่าตัวเกมจะไม่มีการเล่นถึงเนื้อเรื่องของการเล่นภาพหลอนหรือว่าเป็นผีนะครับ แน่นอนว่าภาคของรีเมคก็ไม่ได้เอาตัวละครฮุกแมนมาใช้งานด้วยนะฮะ ตัวละครพ่อค้าในเกมภาคที่ สี่ Remake กับตัวละครดุ๊กเนี่ยรู้จักกันนะครับ ทางทีมงานก็ confirm แบบ Official เลยว่าทั้งสองคนนี้รู้จักกันแน่นอนนะครับ แล้วก็ในตัวเกมเนี่ยจะมีฉาก cutscene ที่ ชาวบ้านดันหินในเวอร์ชันต้นฉบับนะครับโดยทางรีเมคเนี่ยเขายืนยันว่าจะไม่มีชาวบ้านมาดันหินยักษ์และให้ Leon วิ่งหนีแน่นอนนะครับทีมงานเผยว่าตัวเกมใช้มีดในการจบเกมได้นะครับแต่ว่าจะมีบางพื้นที่เท่านั้นที่ต้องใช้อาวุธระยะไกลในการยิงใส่ศัตรูครับแล้วก็จริงๆแล้วถ้าเราพกมีดทั้งเกมเนี่ยก็สามารถจบเกมนี้ได้ครับซึ่งหมายความว่าในตัวเกมเนี่ยมันจะมีบางฉากที่มันเป็นภาคบังคับเลยที่ต้องใช้ปืนที่มันเป็นปืนที่ต้องใช้ปืนยิงระยะไกลนะครับทำให้ตัวของมีดนั้นอาจจะไม่สามารถใช้งานได้ตั้งแต่เริ่มต้นยันจบเกมนั่นเองรวมไปถึงตัวเกมมี New Game Plus ด้วย ศัตรูที่น่ากลัวที่สุดของทีมงานก็คือตัวละครอย่าง Regenerator ครับซึ่งรอบนี้จะมีการ redesign ตัวละครบางส่วนให้มีความน่ากลัวขึ้นนะครับแล้วก็ยังมีในด้านของการอธิบายว่าจะมีกรงเล็บที่เป็นแบบรูปแบบยาวๆด้วยนะครับซึ่งเราต้องมารอลุ้นกันว่าจะมีหน้าตาแบบไหนนะ แอสลี่นะครับจะเลิกกลัวบันไดแล้วเพราะว่าเธอเปลี่ยนไปใส่กางเกงนะครับแล้วก็แอสลี่นั้นจะเป็นตัวละครที่ทำให้ผู้เล่นนั้นไม่รำคาญเธออีกต่อไปนะเหมือนกับว่าผู้เล่นเนี่ยจะสนุกไปกับการช่วยเหลือแอชลีย์นะครับในรูปแบบของคู่หูมากกว่าแล้วก็ยังให้ความรู้สึกแบบเดิมนะครับแล้วก็จะสนุกมากกว่าเดิมด้วยครับแน่นอนว่าตัวเกมเนี่ยถ้ามีโอกาสนะครับทางทีมงานจะต้องการเอาเกม Resident Evil ภาคที่สี่ Remake ไปลงบนแพลตฟอร์มอื่นๆแล้วก็อยากจะให้ลงในทุกฮาร์ดแวร์เลยนะครับนอกจากนี้เนี่ยยังมีการอธิบายว่าในฉากต่างๆเนี่ยเราสามารถใช้พวกสิ่งของรอบตัวในสถานการณ์คับขันนะครับสามารถใช้อุปกรณ์พวกนี้ได้ด้วยนะครับก็จะเป็นอย่างที่เราเคยเห็นกันเลยนะครับว่าจะมีฉากหนึ่งที่เราสามารถให้วัวเนี่ยจุดเพลิงแล้วก็ให้มันวิ่งหนีไปอัดศัตรูได้ด้วยนะครับก็น่าจะมีเหมือนกับสิ่งรอบตัวที่เราสามารถใช้ในตอนอยู่ตรงบริเวณฉากได้ด้วยนะตัวเกมจะมีศัตรูที่หน้าตาใหม่นะครับแล้วก็จะมีศัตรูที่เราไม่เคยเจอมาก่อนในเกมนะครับแต่ว่าจะไม่ได้เปลี่ยนไปมากนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการเปลี่ยนเจ้าพวกดีไซน์ต่างๆของตัวละครบางตัวครับแต่ว่ามนุษย์เลื่อยเนี่ยไม่ได้มีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ Chainsaw Man จะมีมากกว่า สองถึงสาม ตัวด้วยกันเลยนะครับ แน่นอนว่าในฉาก Leon ที่ไปเผชิญหน้าที่ฉากปราสาทนะครับตัวรูปปั้นซาลาซายักษ์นะครับอาจจะยังมีอยู่นะครับทางทีมงานก็ยังไม่เผยอะไรมากนะแต่ว่าก็หลุดออกมานิดหน่อยครับว่ายังคงมีรูปปั้นนี้อยู่ด้วยนะครับและเราจะได้รู้เจ้าตัวซาลาซามากกว่าเดิมด้วยนะครับที่เป็นเจ้าตัวเด็กๆนะฮะแล้วก็จะมีบทมากขึ้นนะครับโดยเราสามารถหาข้อมูลของเขาผ่านการเล่าเนื้อเรื่องของตัวเกมแล้วก็ไฟล์เอกสารที่อยู่ในตัวเกมด้วยนะครับ แน่นอนว่าตัวละครคลาเซอร์กับ Leon นะครับจะมีฉากดวลมีดกันนะครับซึ่งทางทีมงานบอกว่าจะมีแอคชั่นที่มากขึ้นนะครับแล้วก็ยังคงมีแบบพลังของคลาเซอร์ที่จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นฉากต่อสู้ที่ตราตรึงใจที่สุดเลยนะครับ แน่นอนว่าตอนที่ทางทีมงานสร้างเนี่ยจะมีเนื้อเรื่องหนึ่งที่มีการหลุดออกมาในช่วง trailer แรกๆนะครับที่ได้เผยว่ามีสุนัขที่ตายไปแล้วนะครับซึ่งเขาก็มีการยิงคำถามโดยตรงครับว่าเจ้าสุนัขตัวนี้เนี่ยทำไมถึงตายนะครับทีมงานบอกว่ายังไม่ยืนยันละกันว่าเป็นหมาตัวเดียวกันนะครับเพราะว่าเราเห็นแค่รูปลักษณ์เท่านั้น ซึ่งจริงๆแล้วเป็นเป็นไปได้สูงว่าตัวหมานั้นไม่ใช่เป็นหมาตัวกับตัวเดียวกับที่เราเห็นในตัวเวอร์ชันต้นฉบับนะครับ ตัวเกมมีความน่ากลัวมากพอสมควรเลยโดยเฉพาะศัตรูหลอนๆบางตัวที่แบบสามารถทำให้เกิดฝันร้ายได้นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะครับตัวเวอร์ชัน PlayStation ห้า จะมีระบบ motion sensor แล้วก็ DualSense ที่เราสามารถแบบว่าเล็งยิงต่างๆให้มันดู smooth มากขึ้นนะครับสำหรับตัวเวอร์ชัน PlayStation ห้า แล้วก็มี Photo Mode ครับแล้วก็ตัวเกมนั้นไม่มีการปรับระบบให้เป็นการควบคุมแบบเวอร์ชันต้นฉบับนะครับจะเป็นการเปลี่ยนให้เล่นเป็นเวอร์ชันตัวรีเมคเลยนะครับก็คือว่าแต่เราสามารถปรับแต่งปุ่มได้นะครับ เเราจะสามารถเเล่นในฉากที่อยู่บนเกาะได้แน่นอนนะครับ confirm นะครับแล้วก็จะมีทุก level design ที่ถูกปรับปรุงใหม่นะครับและที่ทำให้ตัวต้นฉบับเนี่ยอาจจะดูเล็กไปเลยนะครับโดยเฉพาะบางส่วนที่จะมีการขยายสเกลมากขึ้นบางส่วนที่ไม่เคยมีและก็ไม่เคยเล่าในต้นฉบับเนี่ยก็จะถูกกลับมาในตัวเวอร์ชันเกมครับที่เป็นเวอร์ชันรีเมคนี่แหละครับแล้วก็ทางทีมงานยังบอกว่าเอ่อจะมีการนำเสนอถึงสองตำรวจที่มาส่ง Leon รูปแบบใหม่นะครับก็จะมีการเพิ่มบทเพิ่ม cutscene ต่างๆให้มีอะไรที่น่าตื่นเต้นมากกว่านั้นนะครับแต่ว่าถ้าผมเล่ามากกว่านี้จะมีการ spoil เนื้อหาได้แล้วก็แน่นอนว่าตัวละครเอด้าหว่องเนี่ยจะมีบทที่เยอะขึ้นนะครับแล้วก็โดยรวมจะเยอะพอสมควรเลยแล้วก็ ยังไม่มีการ confirm นะว่าจะมีเจ้าตัว Separate Way แล้วก็ตัวของ Mercenary Mode นะครับซึ่งผมคาดเดาว่าเขายังไม่มีการเปิดเผยตรงนี้นะครับยังไงเดี๋ยวเราต้องมารอดูกันอีกทีนึงว่าทางทีมงานจะมีอะไรข้อมูลอัปเดตเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับและนี่ก็เป็นในส่วนของการสรุปเหตุการณ์ทั้งหมดที่ทางสำนักข่าว In Game Informer ได้เล่าให้พวกเราฟังนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนกดไลค์ฝากกดติดตามไปแล้วกันนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ